อ้าวน้องไอรินโอ้โหเล่นเองเก็บเองเก็บเลยค่ะ เก็บยัดใส่ โอ้โหเก่งจังเลยเนี่ย มันยัดใส่ไม่ได้อันนั้นน่ะเออต้องวางใส่อย่างนั้นเออ เล่นเองเก็บเองค่ะเรียบๆ
ว้าวว้าวว้าว
เอาเร็วๆเก็บใส่เร็วๆค่ะอือหือเก่งจังเลยค่ะ โอ้โหเก่งจังเลยค่ะ หือหือหือเก่งจังเลยค่ะอ้าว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 
ไป
โอเคโอเคอ้าวอ้าวอ้าวเก็บ อือหือเล่นเองเก็บเองเก่งจังเลยเนี่ย อือหือ อือหือ เก่งจังเลยค่ะน้องไอริน โอ้โหนู่นน่ะ นู่นน่ะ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  เออเออเออเอาเอา เอาเอาเก็บดีๆอืมเก็บดีๆเออค่ะ
ของของ ของแก
ค่ะเก็บดีๆค่ะ อือหือเก่งจังเลยค่ะ
ของ
อ่าหนึ่งสองสาม เอาเอาเอา เอามาเก็บให้เสร็จสิคะ เร็วๆค่ะอย่าไปนู้นเร็วๆมานี่ รีบมาเก็บให้เสร็จเร็วๆเข้า เร็วๆ เอารีบเก็บค่ะเร็วๆ โอ้
พี่คะ
ขา อืม เก็บเข้าไปเออโอ้ตาไม่มองเลย เก็บเนี่ย เอา
เดี๋ยว
อ่า
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้องถูกต้อง
เออเออ
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง
อ่าอ่า
ไม่ค่ะ
โอ้มาได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ใช่ต้องเอาไข่ข้างบน
หยุดแยก
เอออันไหนหยอดได้ก็หยอด เออ อันนี้หยอดได้ไหม
ไม่หยุด
ไม่หยอดเออไม่หยอดอันนี้หยอดเออ
อันนี้
อ่าเออเออ โอ้โหโอ้โหเก่งจังเลยค่ะ
กับพ่อ
เออ
กับกับไอรีกับ
เออ
กับ
อ้าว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 
คนที่
เออเออเออ
หายไปไหน
หายไปไหนอะไรหายไปไหนลูก
ไม่รู้
ฮะ
หายไปไหน
อ่า
ได้แล้วหมดแล้ว
อ่า เออเออ
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วทีเนี้ยหมดแล้วเก่งจังเลยค่ะ โอ้โหเก่งจังเลยตบมือหน่อยค่ะ เออน้องอลินเก่งจังเลย
น้องส่งของ
อ้าวอ้าวเก็บให้หมดทีคะ อืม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  อืม เอาเอาหันมา บ๊ายบายพี่น้องก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ